คนมือใหม่ที่จะหัดเลี้ยงเอ๊ะคิดเลี้ยงยังไงอย่างเงี้ย
ครับผม
บางทีเห็นก็โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้อะไรล่ะ <laughs> คนนายกสมบัติ ไอ้เพชรลำโขงตัวละเจ็ดล้านอยากได้ตัวละเจ็ดล้าน ลูกออกมาขายได้ตัวละล้านอย่างเงี้ย
อืม
ถามว่ามันมีคนสักกี่คนที่จะซื้อใจรัก ถามรักงัวรักควายไหม ไม่ใช่เลี้ยงไปงั้นหรอกกูไม่รักหรอกปล่อยมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมึง ไม่ได้เรื่องต้องใจรักด้วยรักมัน หลักสำคัญที่สุดเลย คือความอดทน นะ อดทนไม่ใช่อดทนเลี้ยงเดียวนะ อดทนอดออมอดกลั้น อดกลั้นอะไร พอเราจะใช้ตังค์ ขายแม่งหมดเลย คือ คนที่จะเลี้ยงควายนะ มีห้าองค์ประกอบ
ครับผม
ที่จะพบความสำเร็จ คือหนึ่งพื้นที่เลย เราต้องมีพื้นที่ แต่ถ้าเราไม่มีพื้นที่ก็ปลูกหญ้าเอา ปลูกหญ้าแล้วเราก็เลี้ยง ตัดหญ้าให้กินเลี้ยงแบบปานีตเลยนะ
ครับ
เออสองต้องขยันนะ ถ้าลงมือทำแล้วขี้เกียจปล่อยตรง ไม่ได้ผล นะ <coughs> ใจรัก ถามรักงัวรักควายไหม ไม่ใช่เลี้ยงไปงั้นหรอกกูไม่รักหรอกปล่อยมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมึง ไม่ได้เรื่องต้องใจรักด้วยรักมัน มันไม่มีหญ้ามันไม่ <coughs> มีน้ำเราก็ต้องหาน้ำหาหญ้ามากิน
อืม
คือเรารักมันอ่ะพูดง่ายๆนะใจรัก
ครับผม
<coughs> ดูแลใกล้ชิด ไอ้การดูแลใกล้ชิดเราดูว่าเอ๊ะตัวไหนมัน ป่วย บ้างอะไรบ้างนะ
ครับ
ป่วย <coughs> ดูแลใกล้ชิดมันเป็นพยาธิถ่ายพยาธิ เนี่ย มีแร่ทงแร่ธาตุให้มันกินบ้างเรียกดูแลใกล้ชิดบอกมันขาดเกลือขาดอะไร
ครับ
ข้อที่ห้า หลักสำคัญที่สุดเลย คือความอดทน นะ อดทนไม่ใช่อดทนเลี้ยงเดียวนะ อดทนอดออมอดกลั้น อดกลั้นอะไร พอเราจะใช้ตังค์ ขายแม่งหมดเลย ในพบความสำเร็จเราต้องอด ตัวนี้สมมติว่าตัวเนี้ย ขายได้หมื่นหนึ่ง แต่ถ้ามันโตแล้วขายได้สามหมื่น เราก็ต้องใจเย็นก่อนนะมันได้สามหมื่นก่อนแล้วถึงจะขาย
ครับ
นี่คือหนึ่งพื้นที่ นะสองขยัน
ครับ
สามใจรัก สี่ดูแลใกล้ชิดห้าคือความอดทน ต่อครบห้าองค์ประกอบเนี่ยถึงจะพบความสำเร็จ
ในการเลี้ยงควาย
แล้ว ครับแล้วคนมือใหม่นะที่อยากจะเลี้ยงควายอ่ะ อยากจะแนะนำให้เลี้ยงควายแม่ลูกติด เพราะว่าไอ้ควายแม่ลูกติดแล้วเนี่ย <coughs> พออย่างปีนี้เราเราซื้อมาลูกก็ติดท้องมาไอ้แม่ติดท้อง มีลูกตัวแล้วแม่ติดท้องมา พอปีหน้าพอออกลูกอีกตัวเป็นเป็นสามตัวแล้ว แต่ถ้าเราเอาควายเล็กๆอาจจะถูกหน่อย กว่าจะเลี้ยงอีกสองปี กว่าจะทับกว่าจะอีกสี่ปีกว่าจะมีลูก กว่าจะโตกว่าจะจะขาย ช้า คือทางที่ดีซื้อควายแม่ลูกเลย ที่มีลูกติดมาเนี่ยถ้าเผื่อพี่ด้าเราขายลูกไป ถ้าเผื่อได้กำไรได้ได้ถอนทุนลูกแม่ก็ น้องมันอีก มันวันไวกว่าดีกว่า นี่สำหรับมือใหม่นะลุงอยากแนะนำอย่างนี้
ในการที่จะ ริเริ่มในการเลี้ยงควายใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แล้วก็ <coughs> ถือว่าเราเลี้ยงควายไทยซื้อควายไทยมา เราก็ไปหาพ่อจับพ่อบูราเนี่ยมาผสม
ครับ
พอพวกนี้มันสายนม อย่างลุงทำเนี่ยพอสายนมปุ๊บ มันจะโตเร็ว
ครับ
อัตราการแลกเนื้อมันจะโตเร็ว คือขวบต่อขวบเนี่ยจะโตเร็วแล้วเราก็จะขายได้ไว ได้ราคาด้วย
ครับผม
ไม่รู้นี่แนวแนวของลุงนะแต่แนวคนอื่นจะคิดยังไงก็ แนวใครแนวมัน
ครับ แต่นี่คือเป็น คุณสมบัติหลักๆที่ต้องมีใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
สำหรับคนที่จะเริ่มเข้ามาเลี้ยงควายหรือคนที่กำลัง ลังเลอยู่ในอาชีพนี้ อะไรทำนองเนี้ยครับก็คือต้องมีอย่างน้อย
ใช่ใช่ <coughs> ลุงคิดว่างี้นะสมมติว่า
ห้าอย่าง
เอาสมมตินะสมมติว่า ควายพวกนี้ตัวละห้าหมื่นนะ ห้าหมื่นกี่ตัวล้านยี่สิบตัวล้าน
ครับ
แต่ว่าท่านไปเลี้ยงซื้อควายมาตัวเดียวตัวละล้านอย่างเงี้ย
ครับ
กะจะหวังขายลูกเนี่ยถามว่าพวกนี้ยี่สิบตัวมันจะออกละ <coughs> สิบสี่ตัวสิบห้าตัว ตัวละสองหมื่นเป็นเท่าไหร่สามแสนละ
ครับ
แต่ท่านเลี้ยงซื้อควายมาตัวล้านนึงเนี่ย ไม่รู้เลยว่าตัวตัวออกมาเนี่ยมันจะตายหรือจะแท้งหรือว่ามันจะ ขายได้ตัวละสามแสนไหม
จะสวย อ่าจะสวยไม่สวย
แต่เนี่ยยี่สิบตัวขายได้สามแสน
อืมอันนี้คือขายได้แน่ๆอืม
ขายได้แน่ๆ นะ
แต่ว่าตัวที่ซื้อมาเป็นล้านลูกออกมาปุ๊บก็ไม่รู้ว่าจะขายได้เป็นล้านหรือเปล่าเออ
จะอยู่หรือเปล่าตายหรือเปล่าแท้หรือเปล่า จะขายได้ตัวละสามแสนไหมถ้ามันได้ขวบก็
ครับก็คือความความคุ้มค่ามันต่างกันแล้วก็ความเสี่ยงมันมันน้อยกว่ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ความเสี่ยงน้อยกว่ากันพวกนี้ยังไงก็ได้
ครับ
ถ้าเกิดแม่มันตายปุ๊บตายตัวหมดเลยล้านนึงแต่นี่ตายตัวเหลือยี่สิบเก้าตัว
อืม โอ้อันนี้คือ หลักการคิดที่ที่ดีมากเลยเนาะลดความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนในการเลี้ยงควายโอ้
ใช่ <coughs> ถามว่าเราเราเราทำเนี่ย ทำเพื่ออะไรไม่ได้ทำเพื่ออนุรักษ์ ทำอนุรักษ์ไปเถอะมีตังค์อนุรักษ์ไปเถอะแต่นี่เราทำเพื่อประกอบอาชีพ
ครับ ครับ
เราต้องดูมองดูว่าที่รายได้ที่เราได้ขึ้นมาน่ะ กับความคุ้มค่าของเราที่เราที่เราลงทุนไปเนี่ยมันคุ้มค่ากันไหม เราต้องคิดอย่างนั้น
อืมครับ โอ้เป็นความคิดที่ที่ถูกต้องเลยเนาะก็คือเลี้ยงควายเนี่ย ต้องเป็นอาชีพได้
ใช่ใช่ทำประกอบอาชีพได้
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วย
ได้แล้วเสี่ยงน้อยเสี่ยงน้อยกว่ากัน
อืมครับ
ค่าเสี่ยงน้อยกว่ากัน
โอ้นี่เป็นเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะแนวคิดที่แบบเออ เป็นพื้นฐานเป็นแนวคิดพื้นฐานที่ใช้สำหรับในการเริ่มหรือสำหรับคนที่กำลังเลี้ยงอยู่นะลุงเนาะ
ใช่คนมือใหม่ที่จะหัดเลี้ยงคิดเลี้ยงยังไงอย่างเงี้ย
ครับผม
บางทีเห็นก็โอ้ยไอ้ไอ้อะไรล่ะ <laughs> คนนายกสมบัติ ไอ้เพชรลำโขงตัวละเจ็ดล้านอยากได้ตัวละเจ็ดล้าน ลูกออกมาขายได้ตัวละล้านอย่างเงี้ย
อืม
ถามว่ามันมีคนสักกี่คนที่จะซื้อ